นี่นะครับสำหรับใครนะครับที่มีไขมันพอกตับแบบนี้นะครับหรือตับแข็งตับอักเสบนะครับหรือว่าค่าตับเกิน 40 แล้วนะครับเป็นสายดื่มสายปาร์ตี้ไม่เคยดูแลสุขภาพตับเลยนะครับเริ่มมีการเจ็บซี่โครงขวาแล้วนะครับกดลงไปท้องบวมท้องมานท้องแข็งนะครับผมหรือเริ่มมีอาการเบื่ออาหารนะครับกินได้น้อยลงนะครับกินข้าวได้น้อยมากๆเลยนะครับหรือบางคนนะครับจุกเสียดแน่นท้องนะครับอาการของตับพวกนี้นะครับจะเริ่มแสดงมาทีละนิดเลยนะครับใครที่เริ่มมีอาการแล้วควรที่จะดูแลสุขภาพตับได้แล้วนะครับผมแนะนำให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับกินของทอดของมันให้น้อยลงนะครับกินอาหารฟาสต์ฟู้ดให้น้อยลงนะครับตับจะได้ไม่มีไขมันไปพอกนั่นเองนะครับหรือบางคนที่มีน้ำหนักเกินแนะนำให้ออกกำลังกายนะครับดูแลสุขภาพให้น้ำหนักของเรานะครับไม่เกินเกณฑ์นั่นเองนะครับแต่ถ้าใครนะครับที่ลองมาหลายอย่างแล้วนะครับค่าตับยังเกิน 40 อยู่เลยยังเริ่มมีการเจ็บชายโครงขวาตัวเหลืองตะเหลืองอยู่เลยนะครับหรือว่ากินข้าวน้อยขับถ่ายไม่ปกตินะครับเบนแนะนำให้ตัวนี้ไปทานนะครับเบต้าลีฟนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับตับเลยตัวนี้เป็นสารสกัดจากลิเวอรีนนะครับตัวนี้ชำระสารพิษในตับนะครับใครที่มีค่าตับเกินหรือค่าตับสูงๆทานตัวนี้ดีมากเลยค่าตับจะได้กลับมาเป็นปกตินะครับผมเดี๋ยวจะไปตะกร้าไว้ให้สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับตับโดยเฉพาะเลยนะครับเอาไปทานนะครับเป็นแนะนำ1เม็ดนะครับพร้อมอาหารมื้อเช้าหรือเที่ยงก็ได้ไม่ทานควบคู่กับยากาแฟหรือเครื่องดื่มมึนเมานะครับจะมีผลต่อการดูดซึมนะครับผมแนะนำเลยสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับตับกดได้เลยนะครับ